อัปเดต สเตชั่นค่ะ นี่เป็นรายการ L หนึ่งหนึ่งหกทับ J ค่ะ L หนึ่งหนึ่งหกทับ J เป็นรายการ กางเกงยีนขาสามส่วนลูกค้าไม่สั้นมากคือประมาณเหนือเข่า เนาะพี่บุญเนาะไม่สั้นมากแล้วดูโอ้โหสีเข้มมากเปิดพร้อมกันเลยลูกค้า
ใช่
มาของเพิ่งเข้าเลยค่ะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะทั้งตู้มาไม่เยอะ อุ้ย ป้ายป้ายขอป้ายหน่อยค่ะ Lady Denim Short นะคะ Lady Denim Short short ของเขาอ่ะอันเนี้ยมันไม่สั้นมากถ้าอยากได้สั้นมากเยอะๆให้ใช้ หนึ่งหนึ่งหก เอส นะคะนี่อารมณ์นี้ ประมาณเหนือเข่าคุมเข่า ถังถัง เหนือเข่าคุมเข่าผู้ชายใส่ด้วยได้บางตัวนะจ๊ะเอวสตาร์ทแต่ยี่สิบสี่จนถึงสามสิบสี่ค่ะ นี่ผ้าใหม่มากแล้วก็สะอาดเลยสีเข้มปึ๊ด
อ่ะพี่ไม่ไม่เคยได้
แขวนเด็กกำลัง
ที่ไม่
นี่ เท่ๆแบบนี้ลูกค้าขาแล้วราคาเบามากนะสี่สิบห้ากิโลมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบตัวบวกลบนิดหน่อยค่ะขายที่น้ำหนักสี่สิบห้ากิโล
ป้ายห้อย ป้ายห้อยพี่เหรอสวยป่ะ
โปรโมชั่นค่ะจาก สามพันเก้าร้อย ไม่ขายเอาไปเลย สองพันเก้าร้อย มีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต้นทุนต่อชิ้นสิบเก้าบาทที่ภูห้าสิบบาทพร้อมโอนได้เลย ผู้ชายก็ใส่ได้
ปลาตัว
ฮะ
ปลาตัว
บางตัว สีแดงนี่ก็ยีนนะ มันเหนือเข่าคุมเข่าเนาะสามสี่ส่วน
ใช่
ไม่สั้นมากค่ะ
ถ้าสร้างมาก็ต้องซื้อ
ถ้าสั้นมากต้องเป็นหนึ่งหนึ่งหก เอส ตัวสวยมากสวยน้อยไม่เก่าค่ะเสียเลิกอันนี้ผู้ใหญ่ชอบเลยคือแบบใส่อยู่บ้านใส่ลำลอง ได้หมดแบบมันไม่สั้นมากเขาใส่สบายๆเนาะ
ใช่
นี่ค่ะแฟชั่นจัดเต็ม รับกระสอบรีวิวลองดูรายละเอียดสินค้าให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจสั่งซื้อเอวยางยืดตะขอกระดุมมีค่ะ ผู้ใหญ่วัยรุ่นมีอายุกลางคนใส่ได้หมดไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีจ้า
แบล็ค
แก๊ปจ้ะแก๊ป ไซส์ดีด้วยอ่ะแฟชั่น ใส่ไม้ได้ไหมเนี่ยใส่ไม่ได้ ใส่ไม้ไม่ได้อ่ะ มิกกี้เมาส์พี่ภูมิกกี้เมาส์อยู่ข้างหลัง มิกกี้เมาส์นี่จ้ามันมีงานโปรงงานปักตัวนี้เขาเป็นงาน แฟชั่นนะคะงานเอเชียเนาะ
ใช
ข้อดีก็คือมันไม่สั้นผู้ชายใส่ด้วยได้พี่ภูไม่ต้องบางตัวหรอกเยอะเลยหลายตัวตัวธรรมดาแบบเนี้ยเนาะ
่
ผู้ชายใส่ด้วยได้ เนี่ยเท่ปะ ผู้ชายใส่ได้เลยเนี่ยแต่ว่าไซส์มันไม่ใหญ่ เนาะ
ใช่
ผู้ชายต้องตัวเล็กๆหน่อยของพี่ภูนี่แทบจะไม่ค่อยมีอ่ะ
พี่มิว
ใช่เออไซส์พี่มิว พี่ภูมันไม่ใช่ไซส์เอเชียแล้ว <laughs> เรามันไซส์ ยุโรป
L L
L ยุโรปจ้าพี่ ต้นทุนอาจจะสิบเก้าบาท ขายยังไงก็กำไรค่ะรับกระสอบรีวิวพิมพ์พร้อมโอนได้เลยในการ ซี เอฟ ของทางโกดังค่ะได้ทุกตัวที่เห็นนี้แน่นอนยกกระสอบสี่สิบห้ากิโล สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
L อย่างยืด
เอวยางยืดตะขอกระดุมมี ในไม้แขวนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูภาพรวมอีกหนึ่งรอบเนี่ยเนี่ยเนี่ยผู้หญิงเขาฮิตเลยพี่ภูแบบเนี้ย นะ
ใช่
แบบพอดีเข่าเนื้อเข่าอ่ะ <coughs> มีเอวยางยืดเอวสม็อกหลังแบบเนี้ยติดมาด้วยนะคะ ขายง่ายลูกค้าต้นทุนต่อชิ้นแค่สิบเก้าบาทขายสี่สิบบาทกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วขายห้าสิบหกสิบสองตัวร้อยสบายสบาย เนี่ยซื้อฝากลูกฝากหลานได้ด้วยพวกเอวยืดแบบเนี้ยเนาะ
ใช่โอ้โหสีขึ้นมาเลย
โอ้นี่เท่จริง วัยรุ่นเลยเนี่ย คือมันเป็นมันเป็นไซส์ผู้หญิงอะก็ผู้ชายต้องตัวเล็กๆหน่อยเนาะ
ใช่
ใส่ไม้ไม่ได้อะเอวเล็ก
นี่
มีเอวสปอร์ตเอวสปอร์ตเป็นเอวยืดอย่างนี้นะคะใส่สบาย ไม่สามารถให้ดูได้ทุกตัวนะลูกค้ามันเยอะประมาณร้อยห้าสิบตัวเลยบวกลบนิดหน่อย
ไปช่างมา
แฟชั่นนี่ไม่ยอมจ้า
บลูยิง ยิงสี
ยินซี่ โอ้ยตัวนั้นได้สวยอะ ไม่ได้เหมือนกัน รบกวนลูกค้าดูรายละเอียดสินค้าให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจสั่งซื้อผ้าค่อนข้างใหม่เลยลูกค้าแล้วก็สะอาดมากเนาะพี่ภูเนาะ
ใช่
ขายยังไงก็กำไรค่ะต้นทุนสิบเก้าบาทได้ผ้าแบบนี้เลยสินค้ามีจำนวนจำกัดนะลูกค้าบอกก่อนมีแค่หนึ่งรีวิวหนึ่งลูกใหม่หมดแล้วหมดเลย มาทางตู้มาแค่นี้ มันต้องปังมากอะเนาะ
เท่ปะ
ที่ไม่ได้ใส่ไม้นี่ไม่ใช่ไม่สวยนะลูกค้าไซส์มันใส่ไม้แขวนไม่พอไม้แขวนใหญ่ไปอ่ะ
สร้างสุด ไม่เคยเป็นไหม
อืมมันงอไม่ได้เลยอ่ะไม้แขวนจะหักแล้วนี่
โอ้
ไซส์ดีมากเอวยี่สิบสี่จนถึงสามสิบสี่นี่เอวสามสิบสองถึงเหรอพี่ภู ฮะ ไม่น่าใช่อ่ะ โฆษณาอยู่ นี่สนูปี้จ้ะแล้วเป็น skinny ก็มีนะคะ ยีนธรรมดาก็มี เมื่อไหร่พี่
ไม่ได้พี่
ได้ยัง มันน่ากลัวด้วย เปลี่ยนอันดี้เป็นคลิปอ่ะ ถ้ามันกดไม่ได้เปลี่ยนคลิปไปเลย
เดี๋ยวแล้วไง
นี่ค่ะรับกระสอบรีวิวลองดูรายละเอียดสินค้าให้ชัดเจนค่ะ
เดี๋ยวอะไร
ต้นทุนต่อชิ้นแค่สิบเก้าบาทได้ผ้าแบบนี้ลูกค้าขาให้ดูในไม้แขวนนะในแขวนมีแค่นี้พี่บู ได้ทุกตัวที่เห็นนี้แน่นอนตัวที่ไม่เห็นก็ได้ไปด้วยค่ะ ผ้าใหม่แล้วก็สะอาดเลยเนาะสีเข้มมากลูกค้าผู้ชายใส่ด้วยได้มันไม่สั้นมากค่ะตัวเนี้ยและเป็นยีนทั้งกระสอบนะ
ใช่
L หนึ่งหนึ่งหกทับ J ค่ะ L หนึ่งหนึ่งหกทับ J ได้ทุกตัวที่เห็นนี้แน่นอนตัวที่ไม่เห็นก็ได้ไปด้วยเราไม่สามารถให้ดูได้ทุกตัว
งานป่าก็ไหม
รบกวนลูกค้าละเอียดสินค้าให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจสั่งซื้อนะคะแคปหน้าจอให้ติดรหัสทัก inbox ทักไลน์มาได้เลย จำนวนชิ้นได้เยอะมากเนี่ยไซส์มันแบบไซส์ดีงามอะ ไซส์พี่ภูแทบจะไม่มีเลยน้อยมากต้องเป็นเอวยางยืดอะเนาะ
นี่ไงสบาย
ก็พูดอยู่เอวยางยืดเหรอ เอวยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่โดยประมาณจ้าไซส์กลางๆขายง่าย เน้นวัยรุ่นผู้ใหญ่มีอายุกลางคนใส่ได้หมดอ่ะเขาชอบด้วยมันไม่สั้นมากไม่ต้องมานั่งระวังเนาะใส่อยู่บ้านก็ได้ใส่ออกบ้านก็ได้
สบายนี่ไง
ประมาณนี้แหละพี่ภูขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะคะสวยถูกใจแคปหน้าจอติดรหัสทัก inbox ทักไลน์มาได้เลยขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ